ทำอะไรกันวะเนี่ย
พี่เมย์ไม่เป็นฝูงเลย
มีก็ได้นะ
อะไรอย่างนี้เลย ล็อกไว้ล็อกไว้ ล็อกแขนล็อกขาล็อกไปแล้ว
เฮ้ยอย่านะเฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเอาเลย
พี่เมย์ พี่เมย์จะไม่ตายใช่ไหมทุกคนพี่เมย์พี่เมย์หรือเปล่าพี่เมย์อยู่นี่พี่เมย์ พี่เมย์พูดได้แล้ว
มีคนแล้ว
เฮ้ยพี่เมย์พูดได้แล้ว
อ้าวเมย์ก็ฝันถึงอาอูด้วย
เฮ้ย
เพราะว่าอาอูชวนกินไก่ KFC
แล้วเมื่อกี้ไม่เมย์เป็นซอมบี้มารู้ตัวปะ
พี่โดนกัดนะเว้ย
นี่คือด็อกเตอร์ปืนที่ช่วยพี่เมย์ไว้
ขอบคุณค่ะ
แล้ว
ไปไหนก่อนซอมบี้เต็มเมือง
ไปหาที่พักที่อื่นก่อน
ซอมบี้เต็มเมืองไปหมดจะไปไหน
ไปไหนดีวะเดี๋ยวเจอกันตอนนี้เราต้องไปสร้างที่พักนะครับทุกคนครับก่อนวันสิ้นโลก
หลบหลุมหลบหลุมได้ไหม ได้ไม่ฟื้นแล้ว
ไปดิไปดิ
ไปสัมภาษณ์เงี้ยเหรอ
ไป ไปไปซอมบี้เหรอ
บ๊ายบาย